สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มน้ำปลาร้ากินเองนะคะ ในหม้อจะใส่น้ำไปนิดนึงแล้ว ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้า เราจะใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันเลยนะคะ กะปิ น้ำตาล ใบกระถิน สับปะรด เราจะไม่ใส่ชูรสนะคะ รอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทกันเลยนะคะ ได้แล้ว